สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาแผ่นแป้ง เขาเอิ้นว่าแป้งอิหยังเกาะแม่
แป้งขนมจีน
มันคือแป้งข้าวปุ้น
แป้งข้าวปุ้น
มัน อันนี้มันแช่ตู้เย็นมา มันสิเป็นจั่งซี้ อันนี้เราไปซื้อมาแล้วมันสิได้จั่งซี้ บัดทีนี้มันสิเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบเนี้ย เวลาเราสิปิ้งเราสิเอาออกมาทีละแผ่น มันเป็นน้ำมันติดกันเออนี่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 
เอามันถือกันนั่นเนาะเอาไปวางลงอ่ะเออวางลง
วางนี่ก่อน
วางใส่ไฟโลด
เดี๋ยว นี่
ใส่ตู้เย็นมันก็ขึ้นน้ำก็
นี่
ไปกินแล้วนะเตียนก็
สี่อันนั่นล่ะ
อืมแฮม
มันจะเป็นแป้งแบบนี้ จริงๆมันคือแป้งขนมจีน แป้งข้าวปุ้นบ้านเรา
เออจี้แป้งจี้แป้งข้าวปุ้น
แป้งข้าวปุ้นบัดทีนี้ บัดทีนี้พออั่น อั่น จักบ่รู้เขาเฮ็ดจั่งใดเขาบ่ไปบีบข้าวปุ้นเขาเลยปั้นเป็นก้อนมา
บ่เขาเขานวดแล้วมาปั้น
<laughs>
เขาเขานวดได้ได้แล้วมาปั้น
อา
ปั้นให้แป้งข้าวปุ้นซุ่มบีบก็ตั้งหากเอาใส่นั่นตั้งหากก็นวดแล้วพุ่นล่ะต้มแล้วมาตำแล้วมานวดเข้ากันให้มันดีๆ
ก็คือเขาอาจจะคิดไปคิดมา เอ๊ะ เอามาปิ้งกินเล่นเบิ่งก่อนนะจั่งซี้แหม
ปิ้งกับหมู่แม่เฮ็ดก็คือกันหมู่ย่าก็ปั้นปิ้งกินคือกันเออ
แม่นบ่ เออ
ถ้าสิถ้าสิบีบเขาก็ลงเครื่องซุมื้อนี้เขาก็จับลงเครื่องมันก็แล้วเละแต่ว่ามันเขามาปั้นไว้ตากไว้มันก็จังซี่ล่ะ
บัดนี้มันสิเย็นแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันแช่ตู้เย็นอยู่ มันสิเย็นแหน่จักหน่อยหนึ่ง เราก็ค่อยค่อยย่างไปแล้วก็ต้องใช้ใจเย็นเย็น ใช้ไฟอ่อนอ่อน แล้วก็ค่อยค่อยย่าง ไฟกล้าแล้ว นี่มันสิเป็นจั่งซี้ แหมไปด้านหนึ่งแล้ว บัดนี้เราสิย่างให้มันหอมหอมแหมแหมจั่งซี้ ให้แล้วเอาให้เบิ่งใกล้ใกล้
ย่างมันก็สุก
มันสิเป็นแป้งจั่งซี้
จังสิแซ่บมันได้จั่งซั้นล่ะเออมันได้จั่งซั้นล่ะเออมันสิสวยเลย
<laughs> อบแล้วเป็นจั่งซี้เลยเออ แต่ว่าแปลว่าเราซื้ออยู่ร้านนี่เขาบ่ปิ้งแก่ปานนี้เพราะว่ามันสิรู้สึกว่ามัน
บ่ เขาปิ้งพอส่ำใดส่ำหนึ่งเขาก็ขายให้เราแล้ว
เขาพอส่ำใดส่ำหนึ่งเขาก็เอาแล้ว แกงกระเทียมพริกแห้งนี่ หนึ่ง สอง อยากให้ได้กินนำกันเดะ
มาตั้งเฮือน
เบิ่งดูบัดนี้
กินแป้งข้าวจี่เด้อมาเด้อบาดนี้
มันจะเป็นจั่งซี้ร้อนไหม
แซ่บ
ร้อนไหม ร้อนคัก เบิ่งดู
ฮ้อน
ร้อนคัก อืม อันนี้เอากรรไกรตัดครึ่ง
ฮ้อน
จริงๆมันจะได้แบบเนี้ย จริงๆไม่ต้องใส่อะไรเลย กินเพียวๆน่ะ
บ่ได้ใส่หยังดอกมันนัวแล้ว
อืม
นัว
ย่าง ย่างแฮมแล้วแซ่บอีหลี
อืมแซ่บย่างแหมๆมันแซ่บ
อัน อันที่เขาย่างมาให้เรามัน
ย่างขาเขาเฮ็ดบ่สุกให้เรา
บ่แฮมปานใด
บ่แหมแต่ว่าเขามันสุกแล้วล่ะ
อืม มันคือแป้งข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเฮ็ดขนมจีนบ่ได้ แป้งข้าวเจ้าสีข้าวเจ้ามาหมักมา มาแล้วก็ตักใส่กระต้าหมักไว้เป็นอาทิตย์พู้นน่ะ พอมันเปื่อยแล้วก็มาตำ ตำแล้วก็ตองเป็นน้ำมาปั่นคือจั่งกับเราสิเฮ็ดขนมดอกดอกเฮ็ดหยังเนี่ย
อืม
ปั่นแล้วก็มาตองใส่ผ้าแยง ตองเอาน้ำมันลงเอาเหี่ยมันไปปั่นอีก ตองได้สี่ห้าองค์สิบองค์ซาวองค์ยามมื้อเช้ามันน้ำมันใสนองลงมามันก็เป็นตอนตักน้ำใสออกก็ตักใส่ถุง ตักใส่ถุงเป็นเรียงกันไว้อยู่โต๊ะอยู่แคร่เอาเขียงเต็งไว้เอาไม้หนักๆเต็งไว้ตื่นฮ้อนมื้อรุ่นอีกมันสิจับกันเป็นก้อนก็มาก่อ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 คือจั่งก่อคือจั่งขันน่ะก่อเป็นห่อเป็นห่อเป็นห่อก็ห่อผ้าไปต้มลงในกะละมังอีกต้มให้มันสุกเลยก้อนนั่นสุกแล้วพอมันเย็นก็มาตำใส่เครื่องมาตำตำจนเข้ากันดีๆแล้วก็มาปั้นให้เป็นแป้งซุมอยากปั้นเป็นแป้งบัดนี้ตำจนว่าเอาน้ำร้อนหยอดใส่หยอดใส่จนมันเหลวคือกันกับสิเฮ็ดข้าวละซองนั่นเทใส่เฟียนไปบีบลงกะละมังอีก เทลงในท่อแล้วก็ต่อสายยางไปบีบวนในกะละมังแล้วตักขึ้นมาเฮ็ดเส้นมันนั่นตั่วมันเฮ็ดยากคือขนมจีน
ร้อน
ไปหลายขั้นตอนนี้หมู่แม่เฮ็ดขนมจีนบ่เห็นหยังในแนวหรอกหน้านี่หมองออกลอก
อืม
มีแต่ขนมแป้งขนม
เดี๋ยวมื้อรุ่นมา
อืม
เฮ็ดแนวกินกินอีก
อืม
มื้อนี้ไปก่อนเด้อ <coughs> ลา
สวัสดีค่ะ
<laughs> ร้อน มื้อรุ่นมาแกงหน่อไม้เรา